การ custom Surfskate สิ่งที่ต้องมีและทำยังไงบ้าง คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Jayrayrock นะครับ วันนี้ผมก็จะมา custom Surfskate นะครับ หรือว่าการประกอบแผ่นด้วยสไตล์ของตัวเองนะครับ ด้วยงบที่ไม่เกิน หมื่น บาท วัตถุดิบต่างๆ จะมีอะไรบ้าง มาจากที่ไหน ผมได้แปะลิงก์ไว้ที่ description แล้วนะครับ ไปชมกันครับ เริ่มจาก deck นะครับ เป็นทรง Smoothstar ขนาด สามสิบสี่ นิ้ว เป็นลายที่ผมออกแบบเองนะครับ ตอนแรกเป็นแผ่นเปล่านะครับ แล้วผมก็ได้ออกแบบกับทางร้านปริ้นถูกนะฮะพิมพ์ลายให้นะครับ ไม่ได้โฆษณานะ แต่จะบอกว่าดีมากนะครับ ให้คำปรึกษาดีมากเลยครับ นี่ อีกด้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนล้อนะครับ ผมใช้ Orangatang สีม่วงนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของล้อหน้านะครับ ขนาด หกสิบสอง มิลนะครับ ความแข็ง แปดสิบสาม นะครับ สวยมากนะครับ มีสีเขียวๆนะครับ เข้ากับสีบอร์ดเลยฮะ ล้อหลังก็จะใช้ Fat Free นะฮะ ขนาด หกสิบห้า มิลนะครับ ความแข็ง แปดสิบสาม เอ นะครับ ส่วนลูกปืนนะครับ ผมถอดมาจากล้อไททันนะฮะ ไม่เสียตังค์นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ทรัคหลังนะครับ ใช้กูวิ่งนะฮะ ใครไม่วิ่งแต่กูวิ่งนะครับ ใครไม่วิ่งแต่กูวิ่งนะครับ
ใครไม่วิ่งแต่กูวิ่งนะครับ
ขนาดความยาวนะครับ เก้า นิ้วนะครับ ต่อมาทรัคหน้าผมใช้กูวิ่งเหมือนกันนะครับ ขนาด เก้า นิ้วเหมือนกันครับ เอามาใช้คู่กับ Waterborne Adapter นะฮะ ต่อก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นยางรองทรัคหลังนะครับ ความหนา สิบห้า มิลนะครับ ผมมีอุปกรณ์เสริมก็คือเป็นแหวนรองน็อตนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นน็อตของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ขนาดน่าจะใช้ด้วยกันได้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ custom เซิร์ฟสเก็ตของผมนะครับ เป็นไงบ้างครับ รวมทั้งหมดอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ในส่วนของราคาแต่ละชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่ ผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description แล้วนะครับ บางชิ้นที่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมไปถอดมาจากแผ่นเก่านะครับ ผมไปถอดมาจากแผ่นเก่านะครับ
ผมไปถอดมาจากแผ่นเก่านะครับ
อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมใช้ล้อหน้าเล็กกว่าล้อหลังนะครับ เขาว่ามาว่าจะได้ feel การเล่นแบบ Smoothstar นะครับ จะเหมือนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่น Smoothstar สำหรับใครที่มีร้านดีๆ ราคาดีๆ ก็สามารถพูดคุยแนะนำกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วน feel การเล่นจะเป็นยังไงติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ และผมก็จะลงคลิปบ่อยๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ